เนี่ยกิจกรรมของเราในแต่ละวันของทุกๆวันเลยนะ ก็คือจะมาดูแลพืชผักอะไรของเราอย่างเงี้ย คือโดยตลอดเลยนะ นี่คือเป็นกิจวัตรกิจวัตรประจำวันของเราเลยนะ เช้าเอ่ยเย็นเอ่ย ประมาณนี้แหละ เขาเรียกว่าทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะว่าคนที่ทำสวน ถ้าใครทำสวนก็จะรู้กันแหละว่า การทำสวนนี่ก็คือกิจวัตรประจำวันก็คือจะต้องดูแลผักที่ตัวเองปลูก สวนผักที่ตัวเองปลูก ก่อนที่จะได้ผลผลิต ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆจะ ได้เลยเนาะ มันก็ต้องมีการลงทุนลงแรง ตัดหญ้าถอนหญ้า อุ้ยนกเยอะมาก อยากไปถ่ายแต่ว่าเขาซุกตัวหมดแล้ว การทำสวนผักไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีผัก ประเภทไหนเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเลือกว่าปลูกง่ายปลูกยาก อ่าสำหรับครัวเรือนนะ ที่เราเล่านี่คือสำหรับครัวเรือน ก็คือเราเลือกเน้นที่ว่าปลูกแล้วได้กินจริงๆ ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ย อย่างเราเราก็ปลูกเป็นมะเขือ มะเขือ หรือจะเป็นมะเขืออย่างนี้ ปลูกเป็นผักบุ้ง กุ้ยช่าย โห โหระพา โหระพา กระเพรา กระเพรานี่คือปลูกแบบหลักๆได้เลย เพราะว่ากระเพราเนี่ยส่วนส่วนมากทุกครัวเรือนจะใช้เยอะนะ ถ้าตัวเราเองใช้ไม่หมดก็แบ่งปันเพื่อนบ้านได้ เพราะว่า อ่า ทุกคนทุกครัวเรือนเลยเอา พูดง่ายๆว่าเป็นหลักๆเลย เขาก็จะใช้ผักประเภทเดียวกันเนี่ย แล้วก็จะมี ต้นข่า ต้นตะไคร้ แล้วก็กระถิน กระถินนี่ก็คือแบบริมรั้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า พอขึ้นก็เลี้ยงๆไว้อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างผักริมรั้วตำลึงเนี่ย ก็คือพอขึ้นเครือ ก็เลี้ยงๆไว้ ก็คือไม่จำเป็นต้อง เอ่อ อะไรนะ ตัดต้นทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราเก็บไว้ คือตำลึงสามารถทำอาหารกินได้เสมอ ตำลึงนี่คือได้หลายเมนูนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมนกป้อนป้อนอาหารลูกๆนะ แต่จะมีโอกาสได้ชมไหม อยู่ระยะไกลพอสมควร นกเยอะมากเลย ลองดูนะ ลองดู เดี๋ยวเราจะซูมไปให้ดูเลย ไม่ได้ นกตัวเล็กเกินไปแล้วมองไม่เห็น ก็คือถ้าการที่เราปลูกผักปลูกอะไรไว้ตามสวนอย่างเงี้ย คราวนี้พอ เอ่อ เขาเรียกว่า พืชผักอุดมสมบูรณ์ นกก็จะมาอยู่อาศัย นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องกิ้งก่า ดูน้องกิ้งก่าดีกว่า เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ นี่เขาเรียกว่าสวน สวนอุดมสมบูรณ์ ก็จะมีสัตว์นานาชนิดเนี่ย น้องกิ้งก่า ให้ถ่ายดีๆด้วยนะ นิ่งด้วยนะเนี่ย โอ้โห พระเอกเลย พระเอกวันนี้เลย นี่ก็ พรุ่งนี้ก็จะเก็บไปทำอาหารได้แล้วยอดเยอะของวง เนี่ย ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่